สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ แนะนำโรงเรียนบ้านออน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เชียงใหม่ เขต 3
โรงเรียนบ้านออนเป็นโรงเรียนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีทั้งเรื่องราวของความพยายามและความผูกพัน คุณครูของเราไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่คือผู้ดูแล ผู้ให้ของเด็กๆ เราเชื่อว่าการศึกษาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราเรียน ความสุขของการเรียนรู้คือการเติบโตไปพร้อมกับธรรมชาติ ความเข้าใจในตัวเอง และคุณค่าของชุมชน ทุกวันคือการเดินทาง การเรียนรู้ และการสร้างฝัน ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทางโรงเรียนบ้านออนก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มโอกาส และรอยยิ้มให้กับนักเรียนทุกคน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านออนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ 63 หมู่ 1 บ้านออน ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2516 โดยการบริจาคพื้นที่ไร่นาของนายกฤษ หมู่แป พื้นที่ทั้งหมดของโรงเรียนคือ 7 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนบ้านออน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านออน คือนายชาญธง แก้วระดี มีจำนวนข้าราชการครู พนักงานราชการ ธุรการ และนักการภารโรงทั้งหมด 10 คน นวัตกรรมการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านออน นวัตกรรมทางการศึกษา นวัตกรรม 5D 4 สร้าง plus เพื่อสร้างเครือข่ายการจัดการศึกษาร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ โรงเรียนบ้านออนแบ่งการบริหารเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายวิชาการ 2. ฝ่ายการเงินและสินทรัพย์ 3. ฝ่ายบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านออนเปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 88 คน รางวัลที่โรงเรียนได้รับ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ผลงานการดำเนินงาน Q-Info ประเภทการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน
โรงเรียนบ้านออนได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรม 3 ดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ
รางวัลชมเชยประกวดนวัตกรรมภาษาไทยเด็กเชียงใหม่ 3 ลายมือสวยประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก
โรงเรียนบ้านออนไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่เรียน แต่คือบ้านหลังที่สองที่หล่อหลอมความฝันและความรู้ให้เติบโต การเรียนรู้คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และที่นี่ โรงเรียนบ้านออน เราพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับลูกหลานของเราทุกคน
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ